ไข่ข้น original ทำง่ายใน 1 นาที ทำยังไงมาดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็ตอกไข่ใส่ชามไปเลย 2 ฟอง จากนั้นนะครับเราก็ใส่ผงปรุงรสลงไป ทำการตีครับ ขั้นตอนต่อไปเทน้ำมันใส่กระทะนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่ไข่ลงไปเลย แล้วก็ทำการใช้ตะหลิวเนี่ยนะครับ คนไปคนมาแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ปิดเตาครับ รอให้ไข่เริ่มเซ็ตตัวเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็นำไปราดหน้าข้าวได้เลย นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กับเมนูไข่ข้น original ของเราครับทำง่ายมากๆเลย เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับทำตามแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ไข่ข้นกินกับอะไรก็อร่อย แต่ถ้ากินกับเราบ่อยๆ ก็อร่อยเหมือนกันนะ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ